ถอยมาลูกพี่ถอยมา ชิดจังหน่อยชิดจังหน่อย อ่าเอาเอาทั้งหน้าปะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่น เย็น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  <laughs> เจ้าอย่าเฝ้า มันอันนั้นแม่เจ้าเห็นบ่นี่ลวดนี่แม่
ใช่อ่ะ
เจ้าคือกล้าเหยียบแท้
ใช่
คุณนะ เออเนาะ
ไปจอดใส่เสน่ห์เห็นแท็กซี่วับวับ
นี่แล้วเขามานี่ละติดต้องแล้ว ขึ้นมาผีแล้วขึ้นมาทางทาง ตรงมาก่อนนะอย่าเฝ้าหักเขามาตรงมาก่อนตรงตรงมาก่อน บออย่าเฝ้าหักล้อตรงมาก่อน เออมาตรงมา พอหัวอย่าไปแห้งเลย
เอากระลอกเขามันบ่มีแม่
โอ้ บ่แมนตรงมาผีแม่นี่แม่เจ้าเบิ่งมือผมดู นี่นี่นี่มือผม เออ เสียวอ่อน เสียวไปได้อเดี๋ยวนี้ เอาตรงมาก่อนตรงมาก่อน โอ้ยเนาะ อ้าว พอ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 โอเคครับผม เอาพี่น้องครับ ครับโถ เอารถเรามีห้องน้ำพร้อมติคือมีอันน้ำย่อยปอกปอก ไปติดห้องน้ำเตอเหิง
อันไหน
อันนี้ก่อนเอ้ยเอาเจ้ามาแต่เหิงเอ้ยสวัสดีครับผม
นี่ครับผม
พี่แก้มต้นนี่แหม่ เบิดตัวเลยต้นนี่แหม่ สวัสดีพี่น้องครับผม
สวัสดีเบิร์ตโตตัวสวัสดีค่ะพี่น้อง
อัน ครับผม
แม่หยังมาสำรวจที่หยัง
โบกรถเห็นแล้ว
บอกรถไหนผู้ใด
ว่างหัน
โอ้ย
โบกครับ อ้ายเล่านี่ที่แรกมันบ่เหยียบ
ปา ดมาแล้วลูกพี่มาแล้วลูกพี่ลูกพี่มาลูกพี่
ที่แรกมันบ่เหยียบผมก็เลยว่าให้มันเหยียบจักหน่อยเนี่ย
สิมาลูกพี่ลูกพี่โทรหาว่าจอดรถไสบ่รับ
เออ น่ะ เพียงเจ้าจังบ่รับเรา
เจ้าก็มาโทรหาน้องเจ้า
เนี่ย
พุ่นหนูไปอัน อาบน้ำอยู่พุ่น
ที่
อาบใจ
อาบน้ำอยู่รีสอร์ทคุณ
ไปซ่องหาอยู่ในรถเฉพาะบ่เห็น
รีสอร์ท
ช่วงไหนในรถเอาไปอาบน้ำรถตามา
ที่ ใจรีสอร์ทอยู่หม่องใดเนี่ย
ไม่เห็นอยู่นี่ รีสอร์ทของคนนี่แหมรีรีสอร์ทของไง
อยู่ไกลบ่
นี่แหมยางทะลุนี่
หมายถึงตรงเข้าไปในโดมเฮานี่บ่
ยางทะลุกำแพงไปเลย แม่น
เอา
ยางยางทะลุกำแพงไปเลยตรงนี้
ที่
เออ มึงมาต้องเปียงน้ำจอดรถไปนี่น้ำแข็งยางไปอาบน้ำน้ำเขา
ไอ้ชื่อคือมาจอดนี่หั่น บ่ เอ
อีหลีมเสียไอ้
อคือดีแท้วะ
อีหลี ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกย้อนว่าไล่สดบัดนี้
รีสอร์ทอยู่ไส
เอฟ ซี เอฟ ซี เจ้านั่นละ
อยู่ไหน
เอฟ ซี เจ้าเพิ่นพาไปเพิ่นว่า
เออ
สิเปิดห้องให้เจ้าอยู่นี่บัดนี้อันอันอันเจ้าของเพิ่นเลยว่า
เออ
ถ้าเจ้าเปิดให้ ศิลปิน
ศิลปิน
สิมาเมื่อแรงพักแล้ว
เนี่ย
เพราะว่ามันมีเก้าห้อง
เนี่ยก่อนเฮาคือบ่ได้อยู่ซั่นเฮาก็ได้ไปเปิดเอาเอง
เฮ้ยเว้าซะเนาะ เว้าเรื่องใหม่เว้
<laughs> <laughs> แต่ลิตนเถอะ
ก็จะเรียกตัวเนี่ย
<laughs>
ตั้งแต่มาก็อยู่เอง
เออ
จี
เออ
เออมันจะคุ้มค่าแรงกับเพิ่นให้นำ
ครับ
เออก็อีหลีนั่นแหละ
ผู้ใดค่าแรงน้อยก็ไปอยู่รีสอร์ทที่เพิ่นพักเช่าให้พัก
เมื่อคืนนี่นอนเบิ่งเครื่องบินอยู่เบิดคืนจะว่าสอดแจ้งติมื้อซื่อ
ผู้ใดค่าแรงหลายคือฮ๊อดดี้นี่ก็ซื้อรถบ้านนอนเอง
ฮะ ว่าจั่งซั้นบ่ลูกพี่
เออ
<laughs>
ก็กูจีเด็ด
แต่ว่าดีเดะนอนเปิดเปิด
ครับผมจอดในรีสอร์ท
บู๊ยเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิขนของไหวบัดนี้อ้าย
ไปแต่ขนของไกล
เออ
<laughs>
ใกล้กว่านี้บ่ครับ
บ่แล้วไกล
บ่ก็ยับไปอีกแล้วเนาะก็สนุกก็ไป
ขอตรงนี้นะครับมันจะได้ขนของเข้าร้านอยู่ครับได้บ่จอดนี่ได้บ่ได้อยู่เนาะพื้นพื้นที่ได้ไหมครับก็ก็เอาครับไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรค่ะ
มันมันมันสะดวกขนของครับผมมันได้ขนของไกล
ค่ะ ค่ะ
ทั้งชุด
บู๊ <laughs> ยามออกมา
ทำไมไม่ขนของเข้าไปก่อน
ว่าจั่งใดเจ้าบัด <laughs> ถึงกับไป
เดี๋ยวจึงกับเอิญ
ขนของไปแล้วยามข้อยเลิกข้อยก็จั่งสิขนของมาวางไว้จั่งไปขับรถมาเอาของติหรือจั่งใดเอ้าเลาก็ทำตามหน้าที่เลานั่นล่ะ
<laughs> เออ
รอปภ. เลาก็อำนวยความ
แม่น
เอาเออเราก็
สะดวก
แม่น
ทำตามหน้าที่แล้วนั่นล่ะ
แต่ว่าเราชีวิตหมอลำบัดนี้คันเลาแบกกล่องไปหารีสอร์ทให้ก็โอเคอยู่
แม่นถ้ามีผู้บริการให้ก็ไคเนาะ
บ่เลย
เออ
บ่ขนไปเองคนเองคนเขาเอง
มันคือจั่งมันอั่นเก็บกดบ่ได้หัวโดนหลายมื้อ
อืมเลาบ่ได้มาหลายมื้อเดะ
เออ
เออบ่ได้มาหลายมื้ออีหลี
เออ
จักมื้อวะ
ฮ้วยบ่แม่นสามพู้นติ
ผู้ใดว่าอาทิตย์หนึ่งพุ่น
ปานนั้นอยู่ติ
ตั้งแต่วันที่
อีหลีแต่กลับบ้านพุ่นแหม
อยู่เมือง อยู่
โอ้แต่กลับบ้านรอบแรกพู้นว่าติ
อยู่เอออยู่ต่างจังหวัดมันก็บ่
แม่น
โอ้
เออ
ได้ไปนำหมู่เนาะ
บ่ได้ไปนำหมู่ใด
ติ
เออ นอนตีดากอยู่บ้านพู้นแหล้ว
ต
โอิ้
<laughs>
มันบ่ตีไปฮอดแนวอื่นพู้น
อันนั้น อันนั้น อันนั้นเพิ่น
ก็เว้าไปเป็นผู้หญ่าผู้หญิง
อีหยัง อีหยังก็สร้างมันเถาะ
นอนตีดากอยู่บ้านพะนะ
ว่า โอ๊ย เพิ่นก็เว้าเล่นเว้าหัวไปจั่งซั้นล่ะ
ว่าเราก็คิดสภาพไปนำเนาะ
โอ้ยเว้าเล่นบ่อีหลีรู้จักแน่
ก็อย่าไปสู่ไปจินตนาการไปปานนั้นน่ะเนาะ
บ่จินตนาการจั่งใดเอามือไปตีดากมันก็สิไปฮอดแนวอื่นพู้นตั่วมันอยู่ใกล้ใกล้กันหนึ่งแหม
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคันคนว่าอัปปีก็เขาคิดบ่ได้เด้เขาก็สิหยุดแต่อยู่หม้องหั้นล่ะ
ใกล้จั่งใดดัง
มันบ่มีผู้ใดอัปปีดอกแม่นเว้ามาแนวนี้ผู้ใดเขาก็คิดภาพออก
เออ ดังกับดากมันอยู่ไกลกะด้อ มันสิไปใกล้กันหม้องใดเดี๋ยวนี้
บ่ได้ว่าตีดังเดะเดี๋ยวนี้ฮอดดี้
แม่น <laughs>
เมื่อยเดะ
โอ้
ศูนย์เนาะ
โอ้
สิมาสูนหยัง คลิปนี้น้องแก้มนอนสี่ดากนะครับ
คลิปนี้บ่คลิปคลิปนี้บ่
หนีแน่
อันนี้อันนี้เพิ่นเอารถออกแล้วพี่เขาไปจอดบ่
โอ้
รถอิหยัง
จักแล้วอันนี้
ใช่ล่ะ
รถอิหยัง โอ๊ยรถเรามันยาวมันเข้า
จักแล้ว
เออ
บ่ได้
เพิ่นเครียดให้เราแล้ว
โอ้ยรถผมแฮ่งสิยาวตัวพุ่นน่ะ
เพิ่นเครียดแล้วเพิ่นว่าไอ้บ่เอารถออกเราก็เลยขี่รถเราหนี
บอกง่ายซะผมจอดหันผมเสียบไฟอยู่นำร้านค้านั่นผมจ่ายเงินค่าเสียบไฟให้เพิ่นพร้อมเด้ลูกพี่
แต่
ผม
เดี๋ยวน้องแก้มมาเข้าให้
แม่นผมจ่ายเงินให้พร้อมนะ
เร็วเร็ว
พี่ผมขออันพ่วงปลั๊กไฟชาร์จแบตหน่อย
คือดีแท้อั่น
ผมจะช่วยค่าไฟ
มีหม้องพัก
ก็เลยเอาค่าไฟให้เรา
ศิลปินก็บ่บอกเด้อเดี๋ยวนี้
อือ
เนี่ยจั่งซั้นแล้ว
ไปเช่าห้องนอนอยู่
ลูกพี่ก็บ่ทักมาถามผมเนาะ
ผมนอนไสบัดนี้
บ่เดี๋ยว
สะพานลอยนี่ <laughs> บ่คันอยากไปเบิ่งอันเครื่องบินนำกันซั้นดอก
นั่นดิ
ก็นั่นแหละมันขึ้นลงอยู่บ่เซานับได้สองร้อยห้าสิบคัน
ติโอปาโถ
เครื่องบินนั่น
เบิดมื้อเท่าค่ำอือ
ซื้อเลข ซื้อ
โอ๊ย
ซื้อเลขอีกแล้ว
เลขเลย อือ
โอ้ยบ่บ่บ่เซา
ไปอีแก้มเอารถเข้าไปจอด
บ่หมาน
ไปจอดไส
จอดหม้องเขาบอก ไสรีสอร์ทเพิ่นอยู่ไสเพิ่นได้
บ่จอดนี่นะ
เนี่ยเข้าไปใน
นี่
แหมยางทะลุนั่นแหม
นี่ครับนี่ เพิ่นว่าทะลุนี่เข้าไปเนี่ย
เอ้า มันก็บ่ไกลเดะซั้น
นั่นไปเข้าไปในซอยนี่แล้วก็ย่าง
บ่บ่ไกลตัวเอาไปจอดบ่หั่น
เอาไปจอดไส
มาพุ่นเจ้าสิมัน
เอาไปจอดพุ่น
ขนของอยู่บ่
ก็ขนของไปไว้ก่อนติ
เอาสิซะผู้มาเที่ยวงานเขาเจ้าไปจอดหม้องรีสอร์ท เขาจั่งย่างมา
โอ้อันนี้เอาไว้ให้พวก
เขาเจ้าบ่ได้ขนของแหมอันนี้เขาเจ้าว่าให้ให้จอดคนมาเที่ยวมาหยังพี่เด้ก็เข้าพี่เด้พี่เด้
เออ คืออยู่นี่เห็นบ่เขาเจ้าเอาแมคโครมาไว้ดึงอยู่นี่
นั่นนี่ แหน่นี่ผู้ใดล่มก็จอดดึงตัวเนาะนี่ผู้ใดล่ม
เห็นบ่เพิ่นเอาแมคโครมาไว้ถ้าให้ดึงตัว
ครับผู้ใดล่มก็ดึงขึ้นมันบ่ล่มดอกติ
แต่ว่าพี่น้องคันสิมา
เออ
คันผู้ใดสิมาก็ฟ้าวพากันมาเด้อนะครับพี่น้อง
เออ
ถนนเส้น อั่น เจ้าคุณทหาร
รถติดบ่
บ่ติดดอกนะครับ ติดอยู่เส้นนี้ล่ะ
เนี่ย
อันเส้นนี้เขาเอิ้นเส้นอิหยัง
เดียวกันนั่นล่ะ
อันเดียวกันติ
ครับ
ฉลองกรุงสี่สิบสองติซอยมัน
ถนนฉลองกรุงครับ
แม่น เจ็ด
รถ
คันเดาบ่ผิด
สิบสองเจ็ด
ติด ครับ
เจ็ดสิบสองหรือสี่สิบสองจำได้แต่ว่าสอง
สิบสอง เจ็ดสิบสอง
บ่เจ็ดเท่าใดก็มาโลดพี่น้อง
สองหยังบุ
ตรงข้ามกับ
อืม
Honda นั่นล่ะ
แม่นเจ็ดสิบสองนี่ซอยนี่
แม่นบ่
ซอยนี้เจ็ดสิบสองบ่
แม่นครับ
ครับพี่น้อง
รู้แต่ว่าขวมคลอง
ข้ามคลอง
อืมแม่น
ขวมคลองฮอดคลองเลย
แม่นอยู่มุม
อยู่ตีนคลองเลย
แม่นครับ
ครับผม มีไปเขียนคิ้วมาให้ไสนี่
คือหนัง
มันคือฮอดหูพู้น
เอามันจั่งเป็นลักษณะพิเศษเด้
มันสิเขียน
นี่แหละครับว่า
เดี๋ยว
คิ้วคิ้วคิ้วโก่งปานคันศรขนตางอนว่ามันปิ้งปลาหลด
มันก็เห็น คุเทื่อมันบ่เขียนแนวนี้แหม
บ่เอ้าเป็นโงเ่เฮงเด้เฮ็ดเอาโงเ่เฮงเด้ลูกพี่
จั่งใด เอาโงเ่เฮง
แม่นเจ้าบ่เห็นเก๊กเล่นงิ้ว
โงเ่เฮง เปาบุญ
เจ้าปากแก
ติ
โง
ด้วย
โงเ่เฮงเปาบุญจิ้น
แม่นครับลัก <laughs> เสียความมั่นใจเบิด
มันก็ลากยาวโพด
เสียความมั่นใจเบิดจักหน่อยอั่นปิดคลิปไปรูปไปลืบคิ้วเด้อบัดนี้
ไปลบออกเขียนใหม่เด้อ
อ้ายชวนไปกินก้อยซะเด้อนี่กินเป็นบ่ก้อย
ไปยัง
ก้อยไส
ก้อยเนื้อนี่นี่แหละ
กินแม้กินข้าวบ่ทันกินข้าวตั้งแต่มื้อคืนพู้น
ไปหั่นไป
ไปแม้โอ๊ยลืมดับรถ
ไปไป โอ้เนี่ย โอ้ยเนาะเอาเอาไป
จอดจั่งใดจั่งบ่บอกว่าดับรถเด้ออ้าย
ฮะ
จอดรถล้อตรงดึงเบรกมือดับเครื่อง
เออ
ว่ามันรถไฟฟ้าบ่นี้ความเงียบไหมความเงียบของรถเจ้าไหม
อีหลี อีหลีฮอดก็บ่ได้ยิน
มันบ่แม่น
ว่ามันรถไฟฟ้าบ่ได้ยินเสียง
ฮอดเสียง
มันบ่แม่น
เลย
เออ
ความเงียบ ขี้คร้านเว้านำคน
<laughs>
อีหลี เราถามนี่ยามเราขับรถไปจั่งซี้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เออ
มันก็บ่ปาก
รถน่ะ
เออ
โอ้
โอ้
เงียบดีอยู่เดะ
มีแต่อั่น
หยัง
ผู้มานำน่ะบอก
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
อีสิริ
เมีย
<laughs> เมียเสีย
เมีย
เมียเสียอีก
เมีย
เลี้ยวซ้ายนั่นบ่
เงียบเฉย
เออ
ถนนเทพารักษ์เลี้ยวซ้าย
เออ
คันเราบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเร่งเข้าเร่งเข้ามื้อหนึ่งก็แม่นข้อยหลงทุบโทรศัพท์ถิ้ม
เกือบแม่นได้ไปกลับรถอยู่ด่านลาดกระบังว่างหั้น
เว้าดู๋ดู๋
เดี๋ยว
มันหลงติ
ออกปั๊มน้ำมันก็เลี้ยวอยู่หั่นล่ะ
รึมันช้า
มันบอกช้า
มันบอกช้าโพดเจ้า
มันบอก เลยทางเลี้ยวมันจั่งบอกว่าเลี้ยวซ้าย
อ๋อ <laughs>
ก็บ่เบิ่งบ่สิว่าบ้า
บ่มันอั่นห่าลางเทื่อมันเขาขี่เร็วเดะ
ถ้าฟังมันอย่างเดียว
ห่าลางเทื่อมันขี่เร็วเดะ
ข่อยบ่ฟังมันเด้
ขี่เร็วมันนำบ่ทัน
หนูปิดไว้เลยหนูรำคาญมันบอกหนู
เอ้ามันก็สิ
เบิ่งเอา
แต่ว่า
หลงนี่แหล้ว
มื้อคืนนี่ ป๊าด
เป็นใดเป็นใด
เป็นหยังอีก
เป็นใด
เฮ้ย เอาคลิปใหม่ซะคลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะ
เอาคลิปใหม่ซะเนาะเอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเพียง
เอาสวัสดีนะคะพี่น้องเดี๋ยวเอาคลิปใหม่
เออ
ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้า
ค่ะสวัสดีค่
เออพากันลง
ครับสวัสดีครับ
ะ
ได้แล้วส่ำ